ก็อยู่ผมนั้นเช่นเคยนะ วันนี้ก็จะมาสอนซื้อบัตรการีน่านะครับ ผ่าน PayPal เนี่ยผมก็เข้ามาเว็บนี้นะครับ เอส อี เอ Gamer Mail นะครับผมอ่า อันดับแรกนะครับ เข้ามาจะเป็นหน้านี้ใช่ไหม ให้เรากดไปที่ลูกศรค้นหาเนี่ย กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า อาร์ วี นะครับผม ก็กดติ๊กถูกไปเลย เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เกมการ์ดนะครับผม อ่ะให้จะเลือกจำนวนนะครับ มันซื้อบัตรทูได้ด้วยนะครับผม นี่ครับผม ส่วนผมจะซื้อเป็นอ่ามาการีน่าแล้วกันแต่ซื้อให้ดูเลยแล้วกันนะครับ กดเลือกที่ PayPal นี่ครับ ก็จะใส่รหัสนี้ครับผม รหัสไอตัวนี้นะครับ ให้เราสมัครก่อนนะครับผม โอเค ให้สแกนลายนิ้วมือ โอเคครับผม ก็รอมาสักครู่นี่ครับผม มันก็จะหักยอดเงินไปภาษีค่อนข้างเยอะนะครับผม เนี่ยการขนย้าย ยี่สิบ บาทเลยนะครับผมนะ ก็กดดำเนินการต่อเลยนะครับ โอเค ก็กดดำเนินการต่อเลยนะครับ โปเชนะก็ได้แล้วนะครับผม อ่า ถ้าคือแบบนี้แปลว่าได้แล้วนะครับผม ถ้าเรากดที่ตัวนี้ครับ Code and Key เนี่ย ก็ไปเลยนะครับ ก็กดที่ตัวแรกนะครับผม อ่า ผมก็ได้สั่งซื้อไปเยอะแล้วนะครับผม โอเค กดเข้าไปนะครับ อ่า ก็จะเห็นพินนะครับผม ให้ก๊อปตัวพินมานะครับ แล้วก็ไปเติมนะครับผม เข้าไปที่เว็บ การีน่าเลยนะ ก็รหัสบัตร แค่นี้จบฮะ <laughs> โอเคก็จบไปเพียงเท่านี้นะสำหรับคลิปนี้นะ ก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยเนี่ยผม เดี๋ยวลิงก์เว็บผมจะแปะไว้ใต้คลิปนี้ครับผมนะ